เก้า ถ้ามาใส่ไฟก็น่าจะเห็นประมาณสองพันกว่าบาท หลังออกมาเนี่ยถ้าไม้มันบอกฮักออกก็ใช้อย่างเดิมได้เลย เพราะว่าแก้วนี่มันติดไม้นะครับพอลอกปุ๊บไม้มันติดมาตัวน้อยๆอย่างครับ
อ๋อเหมือนเขาเปิดสวิตช์ งบลงหมดอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระรามเรสคิวนะครับวันนี้ไปกับผมแล้วครับพี่พระรามเรสคิวนะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านฟูลซาวคอนเซ็ปต์มาติดตามผลงานที่เราถ่ายไปครั้งก่อนนะครับ ที่เริ่มขึ้นงานรถพยาบาลตอนนี้ก็ขึ้นละ ไอ้ไก่กำลังต่อไฟนะครับ แล้วก็ตอนนี้ค้างฐานเตียงแล้วก็มีแก้เบาะคนนั่ง เพราะว่า ที่สเปคที่จะทำไว้นะเพราะว่าจะเอาเสมอ จะเอาปลายเบาะเสมอตั้งหน้ารถนะครับจะเอาได้บอกไปแล้วพิมพ์ไปบอกแล้วก็จะมาโตยโฮงานของเรา ตัดไม้ละดัง นี่ครับจากที่เรามาว่ายังไม่ได้ขึ้นอย่างสักอย่างเลยตอนนี้มีรูปร่างขึ้นมาละ ตอนนี้ตู้ยาใส่นาฬิกาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงเราต่อระบบไฟไลน์เรียบร้อยละขึ้นตู้แอร์ มีแผงครับอันนี้เก็บออกซิเจน อันนี้ก็ไฟเพดานนะเป่งอยู่แล้วครับแล้วก็เขาจะเอาอะคริลิกติดนะพี่เนาะไม่หรอ
อะคริลิกคุณครับ
อะคริลิกสีขุ่น
สีคุณ
ถ้าเปิดแล้วมันเป็นประมาณเนี้ย ที่นี่นี่พี่ต่อยัง
ไฟตอนละเปิดได้
อ๋อเปิดได้แล้ว
อ่าแต่อะคริลิกไม่ได้ใส่
อะคริลิกยังไม่ได้ใส่นี่เป็นไฟลีนะ
อะคริลิกคุณคือเขาจะพอเข้าไปมาหันหลอดไฟเลย
อ๋อ
จะหันกระแส
มันก็จะเป็นแสงออกมาเลยป่ะพี่
ครับ
ถ้าคุณนะ
แล้วเขาปีเขาจะพอมาหัน ถ้าใส่เนี่ยเขาจะพอ
มีนาฬิกา เดี๋ยวพี่ต้องแก้อันนี้อยู่นะ
แม่นเหลืออย่างเดียวอะจะเอาไว้เปียดับสุดท้ายมันกูกับแฮปไปละ
เหลืออย่างเดียวที่แก้ แล้วก็ ฐานเชอร์ผมกำลังสั่งมา
เออ
มันจะแปลงแล้วเหรอปะ ดู นี่ตู้ซับแน่นอนครับ นี่นั่งกันเลยจะเหมือนเนี่ย ดู ใช่หนักหรือโรดแฮแล้วปะเพราะ เพิ่มเติมเป็นสตรีม อันนี้รถ ผู้ใหญ่ในความลับของเรา
ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากทำให้คนในชุมชน
ครับผม ไปมาที่บอม เรื่องมาติดกัน มันตามดูนะครับตอนนี้ช่างกำลังเริ่ม ทำในวันนี้ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ค้างก็ทะเลเชอร์ที่มา พี่นี่พี่ยังอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ยังเลยอ่ะ
ตอนนี้มันเลี้ยวเลยนะทางก็เกตเลยถูกอีกอะ
นั่นก็คือ รอแก้เล็กแล้วก็เดี๋ยวสั่งให้เชื่อมาก็ขึ้นเลยนะพี่หรอ พี่ไม่ได้มา
นะ
ไม่ได้มา
เดินของ
เดินของ
เขาเมาไง
ไปเรื่อย เนี่ย เอ้ยช่วงนี้อู้หูเรื่องไว้รู้อีกเหรอ
แหละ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 
มาทำเครื่องเสียงอะไรจะทำรถพยาบาลอย่างเดียวเลยก่อนเนี่ย
ไหน
บางการอะ ป่าใต้เดี๋ยว
หมดหมดหมดประกันแล้ว
ซ่อมหน่อย เออ
หมดรับเคลมแล้ว
ผมประกาศได้ปีด้วยแค่ให้ใส่มาถึงปีด้วยอ่ะ
ที่ที่ค้านซ้อม แล้ว
ซ่อมหน่อย
แต่คืนเพิ่นไปกินกับเพิ่นแบบไฟอ่ะ
กลางไอ้อยู่บ้าน
อะไรแหละ
แต่เจ้ายิงโทรมาสวดมนต์แล้ว
เจ้าแม่โทร
เลยจะคืนอ่ะ เจอโทรมา ไอ้สวดมนต์แล้ว ไม่กล้าเลยเงี้ย
เนี่ยเนี่ย
พวกเอพี อันนี้คือจะมาแล้วได้ไหมพี่มันจะต้องมาแก้ใส่ลำโพงเห็น
อืมใส่ลำโพงเปลี่ยนใหม่
มันเดี๋ยวเอาอลังการเลยอ่ะ
อืมเนี่ยเสียงแกงมันขึ้นเนี่ยมาอีเลย
อ๋อไปเพิกเดียว
สองเพิกนะ
สองเพิก แต่ว่าถ้าถ้าเราขึ้นงานสเตนเลสข้างในนะพี่เนาะ
อืม
พี่ลองลองพองานไว้ก่อนเนาะ
พ่อก็จะได้แจ้งพุ่นนะกะ
ก่อนนะกะต้องต้องไปถามเพื่อนนะว่าถ้าชี้งานประมาณเมื่อกี้
แจ้งร้าน
กี่บาท เหรอ หนึ่งมันแข็งแรงพี่แน่นอนจะได้เมื่อก่อน แต่น่าจะพอกันนะนะ เออเนาะเขาแต้มมาเยี่ยนั่นแหละดูเลยสวยแล้วเนี่ย อันนี้เขาก็ทำถาดทับขึ้นมาเห็นไหมแล้วพี่เนาะ
อ่าแม่น
อืม
ทำเสริมขึ้นมานี่ครับ
อืม เป็นได้เป็นแนวทาง
อืม
เอาเป็นแนวทาง แต่ทางอันนี้ถ้ารถกรุงเทพมานะครับ นิยมเป็นแบบนี้เพราะว่า ถ้าเป็นแบบเราเนี่ยเวลา เลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยประตูมันไหลคนเดียว ดูต้องใส่แบบเนี้ย
ได้แล้ว
นี่งานซาวเครื่องเสียงแล้วบักเกียวว่าเขาละ พร้อมพี่ ถ้าทำจริงๆก็ ใช้เวลาเบิร์นนะพี่เนาะ
ครับ มันมีงานอื่นขั้นห้อง จะมีงานหน้าร้านหน่อย
ก็โอเคแล้วพี่ถ้าทำภายในเจ็ดวันเนี่ย
ได้อยู่เนาะ เรื่องงานเองมา
กระดุมนี่ดีกว่าพี่
ดูว่าจะเปลี่ยนให้มันหมดเลยเนี่ยให้มันเหมือนกัน
ผมว่าคุณต้องเปลี่ยนอ่ะ
อืมให้มันเหมือนกัน
เปลี่ยนแล้วมันได้อยู่ตัวเองแต่ว่านี่มันหมดนักไปแล้วแต่ของผมมันนักเพราะว่าผม
อ่ะ
มันมีว่าไฟมีแค่ไหน ในชุดไฟลายนะ แล้วจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้เห็น
มีชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง เอาไว้หมู่เสียบหมู่ เครื่องมอนิเตอร์แล้วก็เครื่อง suction นะครับที่ใช้ไฟบนรถพยาบาลเนาะ ใกล้แล้วนะครับ สามสี่วันประเมิน อันนี้คือต้องทำขาใหม่หมดแล้วพี่เนาะ
ครับ แขนมัน แขนมันที่จะทำใหม่คือชุดบนนี่นะ ที่มันดัง
เออมันเข้ากับ
อ่าแต่เขาจะได้แก้ตัวเล็กนะให้มันต่ำลงไงแต่ให้มันได้ระดับนี้นี่สองตัวแล้วหาที่ยึดให้มันสักตัว
ตัวห้าง อืมแน่นอนตอนนี้ต้องแก้ เก้าอี้ครับตู้ฝากเพใหม่หมดแล้วครับเพราะว่าโจทย์ของเราคือ โจทย์ของลูกค้าคือ อยากจะคือเก้าอี้อ่ะมันเสมอกันตรงเนี้ย เหมือนรถพี่ป้อมเลยแกเก้าอี้เสมอกันตรงนี้ซึ่งฉะนั้นเนี่ย เราต้องขยับตรงเนี้ย เข้ามาเข้ามาประมาณเพเลยเนี่ย แล้วก็ยืดไป เพราะว่าเราจะเอากล่องเนี่ยเก็บไว้พวก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม้ดงไม้ดาม มันจำเป็นที่ต้องติดรถพยาบาลนะครับ เพราะว่าสัดส่วนที่จะใช้ไว้ที่อื่นนี่มันติดหมดละ เราตัดนี้แล้วก็เพิ่มนี้ขึ้นมา ชิ้นพวกนี้เนี่ยจะเสียไปเลยเอาไว้เก็บงานหมู่ ปากตู้ปากอย่างนี้ดีกว่า นี่มันแคบไปครับมันจะนั่งลำบากนี่ประมาณสามสิบเซนมันต้องมาประมาณสามสิบห้าสี่สิบเซน นั่งสบายหน่อย เลยต้องแก้เพราะอะไรเอาเบาะเขาเนี่ยถ้าตรงเนี้ยเบาะมันประมาณที่ก่อน ไม่ได้ลูกค้ามาเอา ช่างกำลังดำเนินการแก้อยู่ ตอนนี้กำลังทำฐานเก้าอี้ใหม่ครับ จะวางเก้าอี้ใหม่ เนี่ยโจทย์ลูกค้าก็คือต้องการให้มันเสมออ่ะ พี่ลองวิจัยเหรอ เขาจะเอาไอ้ตู้มาห้าเปิดมาได้พี่เพราะมันมีฝาปิดฝาเปิดถูกต้องไหม
หมอเนี่ย
ตอนนี้มีปัญหาคือวางเบาะลำบากครับตอนนี้ กำลังแก้ปัญหากันอยู่ครับ
แล้วถ้าคุณที่ผมว่ามันหมอเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีนี้ติดประแทน
ได้หมดแล้วพี่ ลองออกแบบดูอะ
โอ้ ช่างการว่ามาช่วยกันเล็ง ว่าเป็นนิ้วก็ได้ สี่เซนครึ่ง
สี่เซนครึ่งกับสามเซน
สี่เซนครึ่งบวก บวกไม้แน่เห็น ห้าเซนครึ่งหก
โลกะ ตรงโลกะ
หกอย่าง เดียวนะยังมาเดียวนี่นอก
อ๋อจะตัดเล็กแล้วก็เอาไม้วางเนี่ย
อ่า อ่าตัดลงไปสี่เซนครึ่งบวกความหนาไม้ไปแหมเซนครึ่งเป็นหกเซนนะ พอของหุ้มไม้วางติดนี้ปุ๊บเอานี่ขึ้นวางจับพอดีปุ๊บ แต่ยิ่งถึงได้ก็ได้ดูแลกันนั่งเจ็บกัน
โอเคนะครับวันนี้เราติดตามกัน ขั้นตอนในการทำรถพยาบาลมาเกือบเกินแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นตู้ขึ้นอย่างเรียบร้อยแล้วแต่มีปัญหาคือเราต้องมาแก้ อ่าแก้เก้าอี้ตังตังขนหนังนะครับเพราะว่า มันไม่ได้สเปคที่ลูกค้าต้องการนะครับวันนี้เรามาถ่ายเดี๋ยวตอนนี้ขอแก้เก้าอี้ก่อนถ้าแก้เก้าอี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายครับนะครับเรา การเปลี่ยนแปลงการเก็บรายละเอียดแล้วก็ค้างผ่าน stretcher นะครับกำลังสั่งมาครับ มีรถพยาบาลมาประมาณสี่คัน ที่ฟูซาคอนเซ็ปต์นะครับภายในฝากร้านฟูซาคอนเซ็ปต์นะครับฝากติดตามเฟซ กด subscribe นะครับติดตาม Ig ติดตาม TikTok นะครับพระราม เดิงดง
มาเดียวขอเพิ่ม
โอเคนะครับวันนี้มาติดตามผลงานเบื้องต้นเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไปทำเรือต่อละ บ๊ายบาย